หลังจากแต่งงานเรียบร้อยแล้วบ้านพี่น้องเอาฝ้ายผูกแขนไว้จักมื้อครับ แล้ววิธีการเอาออก เอาออกจั่งใดครับ สิคือบ้านอีหนูน้อยบ่ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งครับว่าเอาออกจั่งใด แล้วก็มีบายศรีอีกครับที่ว่าต้องเอาไว้ห้องนอนอีกจักมื้อครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากงานเฮาเรียบร้อยแล้ว โอ้ย ผมบอกเลยครับ มหกรรมการเก็บของอีหลีครับ แต่ดีอย่างหนึ่งพวกผมบ่ได้เก็บเต็นท์กับพวกฉากครับ ได้เก็บแค่พวกขยะอยู่รอบบ้าน แล้วก็ของเล็กๆน้อยๆครับ แต่เว้าไปแล้วก็หลายคือเก่านั่นล่ะครับ ตอนนี้อีหนูน้อยก็มาเก็บป้ายหาเสียงครับ บ่แม่นป้ายหาเสียงเด้อครับ เป็นป้ายแบบว่าที่ว่าหม่องจอดรถนะครับ แขกที่มามื้อนั้นจอดทุกหม่องครับ ยกเว้นหม่องที่ผมไถให้นั่นล่ะครับ นั่นก็คือลงไฮ่นาครับ บ่มีไผกล้าลงแม้แต่คนเดียวครับ เพราะว่าฝนมันตกแล้วเพิ่นย้านมันหล่มแหมครับ ในใจก็เสียดาย อุตส่าห์บอกอ้ายรถไถเพิ่นไปไถให้อย่างดีเลย พอได้เก็บป้ายเรียบร้อยแล้ว บาดนี้เฮาก็สิมาปลูกต้นกล้วยครับ บางคนก็สิงงต้นกล้วยกับต้นอ้อยมันเกี่ยวอิหยังกัน นี่เด้ครับ ต้นกล้วยต้นอ้อยที่พวกผมถือมาตอนสู่ขออีหนูน้อยนั่นเด้ครับ ผู้เฒ่าเพิ่นก็สิให้เอามาปลูกเด้ครับ ผมก็บ่รู้คือกันว่าเหตุผลว่าเป็นหยังคือต้องเอามาปลูกนะครับ คันผู้ใดรู้ก็บอกเหตุผลผมแหน่เด้อครับ แต่ก่อนสิปลูกนี่ผมสิตัดใบมันออกก่อนครับ เพราะว่าใบมันหักเบิดแล้วครับ พ่อบอกว่าตัดออกเบิดเลยว่าคั่น เดี๋ยวมันก็โป่งใหม่ กล้วยเท่าที่ผมรู้มานี่มันเป็นพืชที่ทนทานทายาทอีหลี บ่ว่าสิสภาพดินใดฤดูกาลใดนี่ โอ้โห มันบ่เคยที่สิแบบตุยง่ายๆเลยครับ พอตะกลหลุมเรียบร้อยแล้ว บาดนี้เฮาก็มาขั้นตอนการปลูกเลยครับ ผมกับอีหนูน้อยก็สิปลูกคนละต้นเลยครับ ข้างๆกันนั่นล่ะครับ อันนี้ผมบ่แน่ใจว่าผมเว้าถูกบ่นะครับ ผมได้ยินมาว่ากล้วยนี่แสดงถึงหมายถึงความเจริญงอกงาม และอ้อยน่ะหมายถึงเปรียบเสมือนความหวาน แล้วพอถ้าเอามาร่วมกันก็สิเปรียบเสมือนกับว่าบ้านนั้นมีความเจริญเติบโต แล้วก็มีความรักที่หอมหวาน เป็นคู่ครองกันที่มีความสุข แล้วก็มีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมือง อิหยังประมาณนี้ครับ คันผิดก็มาแก้ให้ผมแหน่เด้อครับ ผมบ่รู้อีหลีครับ ที่เลือกปลูกหม่องนี้ก็คือมันอยู่ใกล้น้ำครับ แล้วมันบ่ไกลจากหนานผักแม่ ยามเฮาหดน้ำมันยังถึงน้ำนำครับ เพราะว่าดินอยู่เฮือนอีหนูน้อยส่วนหลายมันสิเป็นดินเหนียวครับ เป็นดินแห้ง คันอยู่ใกล้ก๊อกน้ำหลายเดี๋ยวมันก็สิบ่ได้หดน้ำจักเทื่อจั่งซี้นะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตเรื่อยๆครับว่ามันสิรอดบ่ แล้วมันสิออกลูกออกผลบ่ครับ แล้วอันนี้เป็นอันที่คนถามมาหลายที่สุดครับว่าเป็นหยังคือบ่ถอดฝ้ายผูกแขนออก บ่พากันเคียงติ ยามอาบน้ำมันบ่เปียกบ่ว่าคั่น ปวดล่ะครับ อีหนูน้อยเฮ็ดคือยังรำมวยพุ้นเด้ครับ คือยังมวยคาดเชือกว่าคั่น ผมบอกได้ตรงนี้เลยครับว่ามันเคียงอีหลีนั่นล่ะครับ แล้วยามอาบน้ำมันก็เปียกอีหลีครับ แล้วมันมีผื่นขึ้นพร้อมครับพี่น้อง แต่ผู้เฒ่าทางบ้านอีหนูน้อยเพิ่นอยากให้ใส่ไว้ครบ 3 มื้อก่อนครับ แล้วจั่งค่อยถอดออกครับ แล้วการถอดนี่ก็บ่แม่นว่าการถอดธรรมดาเด้ครับ บ่แม่นเอากรรไกรมาหนีบปึ๊บแล้วเลยเด้ครับ แม่บอกว่าห้ามเฮ็ดแบบนั้นเลยครับ แล้วหลายคนที่อยู่บ้านอีหนูน้อยก็บอกแบบนั้นคือกันครับ วิธีที่เอาออกที่ดีที่สุดก็คือเอามือแกะออกครับ ห้ามตัด ก็อย่างภาพที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้แหละครับ พวกผมต้องแกะทีละเส้นทีละเส้นออกครับ แล้วก็เหลือไว้เส้นหนึ่งครับ คันถามผมว่าแกะง่ายบ่ โอ้โห แกะบ่ง่ายเลยครับ บางคนนี่ผูกแน่นแฮงครับ แล้วประเด็นก็คือฝ้ายผูกแขนพวกผมมันหลายครับ ป่านนี้ใช้เวลาอยู่ประมาณ 2 ถึง 3 ชั่วโมงพู้นครับ กว่าสิเอาออกเบิด อันนี้ผมก็บ่ค่อยรู้เหตุผลคือกันนะครับ ว่าเป็นหยังผู้เฒ่าก็อยากให้ใส่ไว้ประมาณ 3 มื้อก่อน คันผู้ใดรู้ก็บอกพวกผมอีกแหน่เด้อครับ พอแต่เอาออกจ่งไว้เส้นเดียวนี่ก็รู้สึกโล่งครับพี่น้อง หลังจากนั้นก็เห็นผื่นอยู่แขนครับ บ่เป็นหยังครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เซาครับ พอถ้าถอดฝ้ายออกเรียบร้อยแล้ว พี่น้องมักเอาไปไว้ไสกันครับ อีหนูน้อยบอกว่าบ่ให้เอาไปไสว่าคั่น เดี๋ยวสิเอาไปเก็บเองว่าคั่นครับ อันนี้ก็สิเป็นมงคลแฝดนะครับ อันที่ไปว่าสวมใส่หัวเฮานั่นนะครับพี่น้อง พี่น้องถ้าเบิ่งเลยครับว่าอีหนูน้อยสิเอาไปเฮ็ดจั่งใด แล้วบายศรีนี่ทางบ้านอีหนูน้อยเพิ่นก็ให้เอาไว้ในห้องนอน3มื้อคือกันครับ แล้วพวกผมก็ต้องนอนอยู่ในห้องพร้อมเด้ครับ บ่ให้นอนหม่องอื่น ผมก็นอนดมเบิดคืนพู้นล่ะครับ กลิ่นนี่ก็เอาเรื่องอยู่เด้ครับพี่น้อง พอถ้าครบ3มื้อเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอาออกมาข้างนอกได้ครับ แม่อีหนูน้อยบอกว่าเอาตั้งไว้นั่นละ เดี๋ยวแม่สิจัดการเองว่าคั่น พอละค่ำมากินข้าวอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว อ้ายตากล้องลาวส่งงานมาให้ครับ 5,400 กว่ารูปพี่น้อง สิ่งที่พากันเฮ็ดตอนนี้ก็คือโหลดลงแล้วบัดนี้ก็เอามานั่งเบิ่งกันครับ เทิงเบิ่งเทิงยิ้มเทิงไห้เทิงหัวหมดละครับ โอ้ย ดีใจหลายครับ อีหนูน้อยบอกว่าสิมีอยู่ฉากหนึ่งตอนแม่กอดผม ตอนนั้นถืกแม่สับศอกว่าคั่นครับ อีหนูน้อยว่า <laughs> เจ็บบักคักว่าคั่นครับ เว้าอยู่3มื้อก็บ่แล้วแหมครับพี่น้อง